ครับโอ้ทีมงานเสียโดมครับ มาวิ่งที่นี่แล้ว นี่ วิ่งใกล้ๆผมเลยครับ โอ้เครนก็ทำงานอยู่นะ นี่ก็พักเที่ยงนะครับ โอ้ ใครนะ โอ้ ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ ไปแล้วไปแล้ว รถจะนาบ ได้วิ่งอยู่นี่สบายเลยนะ ต้อมเอ๋ยใจเย็นนี่ กลัวไม่ได้เที่ยววะนะ ดูไปจะนับ เอาหกล้อมารับแล้วครับ ไปกินข้าวก่อน เอาสวัสดีครับ ไปไหนเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห รถด่วนตัวนี้
รถด่วน ขบวนสุดท้ายอ่ะ ไปเอาดินสักรอบสองรอบ
ฮะ
เอาดินสักรอบสองรอบ
เอาดินอยู่นู่นนะ
นวลเนี่ย
โอ้ โอ้
อ้าว คิดมากเลย
มาดู เซอร์เวย์ไม่มาเนาะ ขนไม่ได้ ไปไหนพี่วันนี้
ใส่ยางก่อนไปโคนชัย
สายเลาะอีกแล้ว ไม่มีแล้ว
อะ
ต้องสั่ง
อ้าวมีไหมเขาบอกว่ามีอยู่จะรู้จักร้านไหม
ต้องสั่ง รู้
อะ ไปถามร้านก่อนเนาะ
ครับ
ไม่มีก็ไม่ใส่
ถ้ามีก็ต้องสั่ง
อะ
จะบอกว่าต้องสั่งถ้ามี
ต้องสั่ง
เราสั่งลาซาด้าเอาเองเลยไหม ถูกไหม ไม่ถูกแล้วเนาะ
ที่ร้านเลย เขาขายเป็นเมตรนะ
เหรอ ได้กี่เที่ยววันนี้
โอ้8 เที่ยว
เหรอ
ตอนบ่ายอีกไปส่งรวด
ส่งสลิมนะ
ส่งมุสลิม
<laughs> ตัวแอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบ อยู่ไหม ไม่อยู่ ไม่เห็นรองเท้าเลย
ไปแล้ว
แค่นี้ตรงเวลา นอน ในรถเลย
อ้าว คอจะหักแล้วมั้ง
นอนอะไรเงี้ย เอาจังหวะนี้แหละพี่
ไปเลย
ไปนี่แหละ
ไปไม่ไป
จังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละไปหมด
โอ้ เอา ยังมีบ่
อ้าวขั้นนี้คือขี่เหรอ ฮะ
เอาก็มาทางนี้ไงก็วนไงพี่
ไม่เนี่ยมันไม่เอา
บอ
โอ้ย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  ก็โหดไป
ไอ้นี่ขาร้อนนะนี่ขาร้อนประจำทีมงาน เหยียบตะลุตะลูมา
โอ้ตาย
อย่ามาเหยียบตรงนี้เหรอ เหยียบตรงนี้ปุ๊บพอมาลงคลิป ร้านข้าวตรงนี้ก็ร้างแล้วนะครับ ห้องน้ำหาย นี่ต้องเอาเหยื่อลอยมาโยนตรงนี้พี่
นะ
ตระบอกว่าจะพาผมไปโยน อยู่สระไหนไม่รู้ สระในบ้านครับ
บอกเฮียยง ไปบอกเฮียยง
โอ้ น้ำขุ่นยังอะไรจะกินเนี่ย แฮน ออกนอกโรงงานอีกแล้ว เอ้ยรถนี้คุ้นๆนะ โรบอคอป ตาลายแล้ว
ก็บเรียนหย่อนไปเลย
เอ๊ะ
โอ้นี่งานนี้เที่ยวนี่
โอ้ เริ่ม
ฉันเข้าใจ ร้านไหนอยู่วะ
ไปเลย ตรง
อะตรงไฟแดงไหม
สี่แยก ครับ
ตรงไปเลยบ่
ครับ
เอามันต้องเลี้ยวซ้ายเหรอ
เลี้ยวซ้ายก็ได้
ตรงหรือเลี้ยวซ้ายเอา
เลี้ยวซ้ายก็ได้ตรงก็ได้ เพราะมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้ว
ฝั่งไหน
ตะเลิด สิงรถบรรทุก
ไม่ให้ทาง โอ้สิหลายโอ้
เจอสิงรถบรรทุก
พระตัวไหน เออขับรถ
อู้อู้ อู้ ออกมาเลาะถึงสี่แยกประโคนชัยเลยครับ
หากินข้าวหากินข้าว
ข้าวซื้อไปไว้แล้วเลยผมว่า ดาวถูกผ่อนสบาย
เมียนบ่
<laughs> โรงเรียนเยอะเนาะ เอ้าทางโน้นเข้าได้เนาะฝั่งนี้ก็เข้าได้ใช่ แมน
บ่เขาจอดได้บ่
ไม่มีที่จอดหน้าร้านอยู่ เฮ้ย ใช่ไหม ตะเลิดตัวพี่
ฮะ
จอดตรงนี้ก็ได้มั้ง ตะเลิดร้าน
นี่บ่ นี่อะไร
ไม่ข้างหลังเหรอร้านอยู่ข้างหลัง ถอยได้ไหม
บ่ได้
หรือจะไปจอดฝั่งนู้น โอ้ไม่ได้หรอกพี่
หืม
ถอยเลย
เราบ่ได้รถเก๋งอยู่ดาก
ก็
นี่ร้านนี้มีไหม
ไม่มี ที่ก็พบเอซาว
เอาค่อยมาเอาหากินเขา กินร้านไหนปั๊มบ่ หรือเอาแถวนี้
ฮะ
กินร้านไหน
แล้วแต่พี่ ร้านเครื่องเสียง โอ้
ข้างละ850 1,600 1,700
ประมาณนั้นแหละพี่ ขนาดรถกระบะยังแพงเลยเนาะ รถกระบะ ประมาณ 1,000อ่ะพี่ ผมก็อยากเปลี่ยนเหมือนกัน ผมมีงบ
พวกเปลี่ยนมาได้เลยฝนตก อะไรนี่ เขาด้านมั้ง
เปล่าออกขวาเลย
วันตกใจ
อะไรนะรุ่นอะไรนะพี่
SJR
NJR เฮ้ย เฮ้ย
ได้มาพบคนงาม มากินมันหนีบ่ได้มีมันกินเลย
ฮะ
กินที่นี่เนาะ
กินปั๊มนะ ปั๊มปตท.นู่นนะ
โอ้850 บาทสาวมาถ่ายดูงามบ่ลูก
ฮะ
สาว
สาวขายนะ คุณเช
อิหยัง 2 โลร้อย
เงาะ องุ่น <laughs> องุ่นไรเม็ด ทั้งแตก
ถังระเบิด
กินร้านไหนพี่ คิดว่าไปกินข้าวราดแกง
กินข้าวราดแกงที่ไหน
อยู่นู่นปั๊มเรา
ปั๊มไหนปั๊มโน่นนะ
ปั๊มเราไง
เดี๋ยวกลับรถก่อนฮะ
ไปนี่แหละ ไปนี่แหละ ไกลไหม ไกลเนาะ <laughs> กินอยู่นี่มันช้าแพง
เฮ็ดจังได๋สิกลับรถได้
ไว้ไปเส้นนี้เลยแล้ว
ฮะ
ไปเส้นนี้เลย เพื่อร้านนั้นเปิดแล้ว เนาะ
ผมว่าบ่เปิดดอก
เปิดลูกเขาได้เดือนหนึ่งแล้ว นี่เราก็ออกมาซื้อลูกยางครับขอบข้างประตูครับ แพงนะแพงหรือถูกพี่น้อง
แบบไหนอู้ ยังคุณ
รถเกี่ยว แพงหรือถูก
แพงจะถูกแบบไหน
ราคาประมาณข้างละ850ครับ ลูกยางตัวไหนนะครับไม่ใช่ข้างนี้ตัวนี้นะ ตัวไหน ขอบประตูนะ โอ้วันนี้ไม่ได้กินข้าวหรอก <laughs> พาเลาะตัวนี้
กี่โมงอะ เที่ยงยัง
ยัง ครับสำหรับทีนี้ก็แค่นี้แหละ